แบม เจสซี่ โรดริเกซ โวลั่น วางแผนปราบนักชกแถวหน้าของรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ให้ราบคาบ โดยล่าสุดนั้นทางโรดริเกซได้เดินทางมาซ้อมโชว์สื่อบนเรือ และเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า การป้องกันแชมป์โลกไฟแรกของผมนั้น ผมพร้อมเต็มที่รู้สึกดีกว่าไฟที่พิชิตคาร์ลอส เควลาสคว้าแชมป์โลกมาครองได้เสียอีก เจ้าแหลมศรีสะเกษเป็นนักมวยที่เยี่ยม แต่ผมขึ้นเวทีเพื่อชัยชนะ เพื่อพิสูจน์ว่าการเอาชนะคาร์ลอส เควลาสในไฟที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องฟลุก รู้ว่าตอนนี้โลกกำลังจับตามองผมอยู่ ผมต้องพิสูจน์ว่าผมเองคือของจริง และการปราบศรีสะเกษได้จะทำให้ผมมั่นใจยิ่งขึ้น ที่จะก้าวไปเป็นนักชกที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผมวางแผนว่าจะปราบนักชกแถวหน้าของรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ให้ราบคาบ จากนั้นก็จะกลับไปชกที่รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ที่ผมถนัด เพราะรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ยังมีนักชกฝีมือดีที่น่าท้าทายอีกหลายคน แบม เจสซี่ โรดริเกซกล่าว ส่วนความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลมศรีสะเกษยังคงลงซ้อมในช่วงเช้าที่ห้องฟิตเนสภายในโรงแรมปกติ โดยใช้โปรแกรมเดิม ทั้งวิ่งสายพานและทบทวนเชิงชก ส่วนในช่วงเที่ยง ทีมงานของแมทรูม โปรโมเตอร์ผู้จัด ได้เชิญเจ้าแหลมไปสัมภาษณ์ และถ่ายทำคลิปโปรโมทการชก ที่ห้องบอลรูมของโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ ซึ่งเจ้าแหลมกล่าวยืนยัน ความพร้อมความมั่นใจ สามารถพิชิตแบมเจสซี่โรดริเกซได้แน่ ไฟต่อไป เขาก็อยากเจอกับคู่ปรับเก่าฮวนฟรานซิสโกเอสตาดา พร้อมทั้งเปิดศึกกับซูเปอร์สตาร์มวยโลกชาวญี่ปุ่น มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะด้วย และหลังจากการสัมภาษณ์มีการถ่ายภาพเจ้าแหลมชกลมและเล่นเชิงโชว์ พร้อมอวดมัดกล้ามในชุดชก ซึ่งทีมงานถ่ายทำต่างฮือฮา เมื่อเจ้าแหลมถอดเสื้อออก ทางทีมงานชมว่าเจ้าแหลมสภาพร่างกายดีมาก ฟิตเปรี๊ยะ แสดงว่ามีการฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดีเยี่ยม ส่วนในช่วงเย็นเจ้าแหลมงดซ้อม เพราะทีมงานแมทรูมได้จัดซ้อมโชว์ โปรโมทการแข่งขันของทุกคู่ในศึกนี้ ซึ่งแมทรูมเองจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการพิเศษกว่าทุกไฟ โดยการนำนักชกขึ้นซ้อมโชว์บนเรือ ทั้งการล่อเป้าและชกลม แล้วก็แล่นไปตามลำคลอง รอบเมืองซานอันโตนิโอ ริมถนนคนเดิน เมืองซานอันโตนิโอริเวอร์วอล์กแหล่งท่องเที่ยวของเมืองซานอันโตนิโอ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้คนริมคลองเป็นอย่างมาก และหลังซ้อมโชว์เสร็จและเรือก็มาส่งที่โรงแรมที่พัก ช่วงขึ้นลิฟต์กลับเข้าห้องพัก เจ้าแหลมศรีสะเกษเองได้เจอกับเจ้าแบมเจสซี่โรดริเกซเข้าพอดี เป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรก ในจังหวะที่โรดริเกซลงลิฟต์มาเพื่อขึ้นซ้อมโชว์บนเรือ โดยทางโรดริเกซเดินสวนเจ้าแหลมออกไป โดยไม่มองหน้าทักทาย แต่เจ้าแหลมก็หันมาบอกกับทีมงานว่า ดูแล้วรูปร่างของโรดริเกซก็เป็นมวยที่ขึ้นมาจากรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ บอบบางกว่าผมอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น แต่ผมก็ไม่ประมาทเด็ดขาด นอกจากนั้นก่อนเข้าห้องพักก็มีแฟนมวย มารุมขอลายเซ็นเจ้าแหลมกันคึกคักนั่นเอง